สวัสดีครับผม วันนี้ช่องวิถีมานะ จะพามาอัปเดตต้นไม้ที่ปลูกบนคันนานะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่หกแล้วนะครับ วันนี้ผมเอา กล้วยหอมนะครับ เอามาเสริมแต่ก็ยังไม่ได้ผลนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็น ดินค่อนข้างจะเป็นดินดานนะครับผม ดินดานคือไม่มีธาตุอาหาร เวลาหน้าแล้งก็จะ แข็งมากนะครับ ออกเป็นสีขาวนะครับ นี่ผมเอามะพร้าวน้ำหอมนะครับ มาแซมไว้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าแปลงนี้ผมตั้งใจให้เป็น อุโมงค์ต้นไม้ ที่มีต้นตะเคียนกับพะยอมนะครับ ครับ อันนี้ ต้นตะเคียนนะครับ เข้าปีที่หกนะครับ ยังรอดอยู่นะครับ ผ่านแล้งมาได้ แล้งปีที่แล้วถือว่าสาหัสมากนะครับ ต้นนี้เป็นพะยอม ที่ผมเอามาเสริมน่าจะได้สักสอง สองปีน่าจะได้ครับ สองสามปี ครับ ดูสภาพนะครับ อันนี้ต้นตะเคียนนะครับ ปีนี้ฝนมาช้านะครับ เขาได้ฝนช่วงปลายฤดู ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดนะครับ อาจจะสังเกตไม่เห็นนะครับ ยอดเขาแห้งนะครับ ยอดเขาแห้งตายไปแล้ว แต่ว่าตัวลำต้นยังอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆฟื้น อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตะเคียน แต่ต้นนี้ยังสวย พยอม สิ่งที่ เราต้องประสบนะครับ ในการปลูกต้นไม้เราต้องประสบพบเจอแน่ๆนะครับ ภาคอีสานเราจะมีช่วงแล้งนะครับ ที่ถือว่ายาวนานครับ พอถึงช่วงแล้งเขาถ้า เขาไปต่อไม่ได้นะครับ เขาก็จะเริ่มแห้งจากยอดนะครับ ลงมา ตัวนี้เป็นต้นพะยอมนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ต้นนี้ก็แห้งไปแล้วนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวผมพาไปดูต้นอื่น ถือว่า ยังโชคดีที่เขายังรอดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ ต้องใช้เวลาฟื้นตัวถ้าปีนี้แล้งอีก อ่า ขอโทษนะครับ ถ้าเป็นช่วงแล้งของปีหน้านะครับ ถ้ายังแล้งยาวๆอีกก็ไม่แน่ว่า ความคิด ที่เราวางแผนไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นดังที่เราคิดแล้ว คือต้นไม้พวกนี้อาจจะตายหมด จากที่เคย ผมถ่ายไว้นะครับ สองปีที่แล้วนี่ดูสดใสมาก ตอนนี้ ก็สภาพนะครับอย่างที่เห็น ตอนนี้เป็น ต้นตะขบนะครับ ผมปลูกพี่เลี้ยงผักหวานป่า ที่อยู่บนคันนานะครับ พอดีเขาล้มนะครับ เราก็เลยต้องมาตัดสาง อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเจอโดยไม่ได้คาดคิดนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้ตามคันนามันจะมีการล้มได้นะครับ แล้วก็จะอาจจะทำความเสียหายให้กับต้นข้าวเรานะครับ เราต้องรับตัวความเสี่ยงพวกนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราคิดจะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูภาพรวมนะครับ โซนด้านหลังเนี่ยครับ ค่อนข้างจะวิกฤต ต้นไม้ชะงักแล้วก็ตายไปเยอะ ตะเคียนนะครับเนี่ยตายแล้วนะครับ ข้างบน อันนี้จนปลวกขึ้นมาละ ยอดเขาจะเริ่มแห้ง แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เขาจะแตกต้นใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเขาพร้อม ก็ยังสู้กับเราต่อไป แต่ต้นไหนสู้ไม่ไหวก็ ก็จะตายไปก่อนนะครับ แล้วเขาจะแตกตรงโคนขึ้นมา ตัวนี้นะครับ เขาก็ยังสู้อยู่นะครับ สู้ไปด้วยกัน อากาศค่อนข้างวิกฤตมากนะครับ ช่วงหลังๆนะ สองสามปีมานี้ครับ ต้นไม้ที่เราปลูกก็ทยอยตายไปเยอะ วันนี้ผมพามาอัปเดตแปลง ต้นไม้ที่ปลูกบนคันนานะครับ อันนี้กว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ถือว่าแคบนะครับ ใจจริงผมอยากให้มันกว้างกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนทำไม่ได้วางแผน เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะครับ นี่ครับ ตายแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตายแล้วก็ค่อยย่อยสลายเป็นอาหารของต้นที่อยู่ อันนี้ต้นตะเคียนนะครับผม ยังอยู่นะครับ ยังสู้กันไป พยอม ตรงนี้ไม่มีระบบน้ำนะครับ อาศัยน้ำฝน แล้วก็ช่วงแล้งเราก็อาจจะเอาขนฟางหรือว่าตัดหญ้าคุมโคนไว้นะครับ เพื่อช่วยให้เขาสู้กับแล้งได้ อันนี้ตะเคียนนะครับ อันนี้ไปแล้วนะครับ กลับบ้านเก่าไปละ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราต้นอย่างอื่นมาปลูกแซม ต้องเข้าใจนะครับ ธรรมชาตินะครับ บางอย่างมันก็ไม่เหมาะกับพื้นที่ เช่นตะเคียน เขาชอบน้ำเยอะ ความชื้นเยอะๆ แต่เรามาปลูกแบบนี้ก็เขารอดได้นี่ก็ดีมากแล้วครับผม วันนี้มาอัปเดตหกปีนะครับ เข้าปีที่หกละ คาดหวังว่าจะเป็นอุโมงค์อีกสักสี่ปีน่าจะได้ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ เวลาแต่เขาโตทุกวันนะครับ ถ้าเขาไม่ประสบภัยแล้งไม่ชะงัก แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ช่องวิถีมานะ ผมทำ ช่วงนี้ก็ทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้ ทำนาไว้กินเอง แล้วก็ มาถ่ายทำคลิป ว่างๆก็มาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แนวทางเกษตรผสมผสาน แปลงนี้ปลูกต้นไม้บนคันนานะครับผมอายุเข้าปีที่หก สำหรับท่านที่ชอบ วิถีนี้ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ